พลอยชวพรโพสต์คลิปรีวิวชมพู่อารยาขับรถแต่มันพีคมาก เป็นเพื่อนซี้ที่มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเหมือนกันสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นสำหรับพลอยชวพรและชมพู่อารยา เรียกได้ว่าเห็นสาวพลอยที่ไหนก็ต้องเห็นแม่ชมที่นั่น ทั้งสองคนนั้นตัวติดกันหนึบเลยล่ะค่ะ และยิ่งมีน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลเข้ามาเพิ่มเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าบันเทิงสุดๆ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ล่าสุดใน TikTok ของพลอยชวพรได้โพสต์คลิปชมพู่ขณะขับรถยนต์คันหรู แลมโบกินี ซึ่งสาวชมพู่นั้นก็ขับมารับเพื่อนสนิทถึงบ้าน และจากนั้นพลอยนั้นก็ได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นแซวแม่ชมว่า มีเสน่ห์มากเหยียบมิดเลย แต่เมื่อไปดูที่ไมล์กลับว่าอยู่ที่เลข สิบเจ็ด เท่านั้นเองค่ะ
ฉันชอบเวลาเธอขับรถนะ มันดูไม่ปลอดภัย มันดูเสี่ยงตายดี แต่มันมีเสน่ห์นะ เวลาเธอเหยียบคันเร่งแต่ละที เธอเหยียบจนสุด เหยียบจนมันจะทะลุไปถึงห้องเครื่อง
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ